ท่านผู้ชมคะพี่ปูก็แค่หั่นใส่กล่องนะคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะอย่าลืมนะคะว่าด้ายที่ติดนะนะคะเอาออกให้หมดนะคะเนี่ยนะคะกี่เส้นก็นับไว้นะคะเวลาหยิบออกจะได้จำได้นะคะเดี๋ยวจะพัวพันไปนะคะท่านผู้ชมเห็นความน่ากินของเขาไหมคะเนี่ยจ้อพี่ปูนะคะมีทั้งเกากีเห็ดหอมต้นหอมนะคะในนี้ยังมีเนื้อกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซิอันไหนที่มีเนื้อกุ้งอยู่นะ ดูเนื้อกุ้งดูดูเนื้อกุ้งดู เห็นไหมคะจ้อเจ๊ปูก็เหมือนจ้อที่เขาขายนี่แหละนะคะ ไม่ยากนะคะไม่ยาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะท่านผู้ชมคะพี่ปูได้เนื้อปลานะคะเนื้อปลาขูดจากทะเลมานะคะเพราะฉะนั้นเมนูต่อไปของพี่ปูก็ยังเป็นเมนูสุขภาพนะคะถามว่าเคยใช้เนื้อปลาทำหรือยังยังค่ะแต่คนเราเนี่ยนะคะของมันต้องลองพี่ปูบอกแล้วนะไม่จำเป็นต้องเคยทำนะคะอยากทำอะไรก็ทำนะคะทีนี้อันนี้เป็นเซตแรกนะคะที่พี่ปูใส่ลงไปนะคะในนี้ของพี่ปูก็จะมี ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวดูเบื้องต่อไปว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ มาดูกันนะคะเบื้องที่สองมาแล้วนะคะพี่ปูได้เนื้อปลาทะเลเพราะว่าต้องเสริมไอโอดีนนะคะเป็นปลาทะเลแบบว่าขูดรวมกันมานะคะถ้าเป็นเนื้อปลาอินทรีหรือว่าเนื้อปลากรายแบบเราเราก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันเหนียวแน่นะคะอันนี้วัดดวงค่ะ ช้อนโต๊ะพี่ปูมีนะคะพี่ปูใช้สองฝั่งเลยนะคะเห็นไหมคะพี่ปูเอาเบกกิ้งโซดานะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ใส่อะไรคะก็แป้งข้าวโพดนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะโอ้ใส่สะพูนเชีย เอามันแบบง่ายๆค่ะ มาอีกแล้วนะคะพริกไทยนะคะประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะน้ำตาลทรายนะคะพี่ปูใส่ไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เห็นไหมเนี่ยซอสภูเขาทองฝาเขียวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เออใส่เองยังจำไม่ได้เลยอะไรมั่งก็ไม่รู้นะคะดูเอาเองนะคะน้ำมันหอยตาแม่ครัวนะคะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มุมไม่สวยงามเลยก็ปักมันอยู่ตรงนี้นะคะ ปิดฝาค่ะแล้วไปโลด อ๋อลืมบอกไปนะคะมีนี่นะคะน้ำนะคะแช่โดยน้ำแข็งเนี่ยพี่ปูก็ค่อยๆเติมไป ค่อยๆปั่นไปนะคะ ก็มีนู่นนิดนี่หน่อยก็หยิบหยิบมาใส่เข้าไปค่ะไม่ต้องอะไรมากนะคะอยากใส่อะไรก็ใส่ไป อยากจะใส่แครอทซะหน่อยวันนี้ไม่มี ไม่มีก็เรื่องของเขานะคะเราก็ไม่สนใจนะคะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าสูตรที่บอกเนี่ยคือพี่ปูบอกว่าใส่อะไรไปบ้างเนี่ยหมายถึงว่าพี่ปูอาจเพิ่มเติมนะในเรื่องซอสหรือว่ารสชาตินะคะทีนี้การทำครั้งแรกใครจะไปรู้ได้ไงว่ามันอร่อยถูกใจรสเราหรือเปล่านะคะพี่ปูมีไมโครเวฟเป็นที่พึ่งค่ะเดี๋ยวพี่ปูเอ่อทำทุกอย่างนะคะคนรวมกันแล้วพี่ปูก็เอาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะไปอบเวฟให้สุกแล้วพี่ปูก็ชิมรสชาติไม่ถูกใจพี่ปูก็เติมใหม่สิคะใครจะไปห้ามล่ะคะท่านผู้ชม เห็นไหมแครอทไม่มีพี่ปูมีเกากี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามีประโยชน์นะคะเราก็เอามาใส่ซะเลยเพิ่มสีสันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าเห็ดหอมเกากี้นะคะคือท่านผู้ชมใส่แต่พอประมาณนะคะอะไรที่จะทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยนะคะเกิดน้ำเนี่ยนะคะ มันก็จะเบาเหนียวนะพี่ปูก็กะของพี่ปูเองนี่แหละนะคะ ครบไม่ได้เลยครัวนี้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะชิมให้ถูกใจแล้วก็อร่อยเป็นใช้ได้นะคะ สรุปแล้วพี่ปูใส่นะคะก็จะมีแห้วมีเกากี่แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็เอ่อ ต้นหอมนะคะ งอกมาอีกแล้วนะคะหลังจากมีเนื้อปลาก็อยากจะมีอะไรที่มันแหมกินแล้วมีความสุขนะพี่ปูก็จะหั่นกุ้งนะคะเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะพี่ปูไม่ทำให้มันเล็กเกินไปนะคะอยากกินแล้วสะดุดเนื้อกุ้งนะคะสะดุดเนื้อกุ้งนะคะเนื้อปลาที่พี่ปูเอ่อบดไว้นะคะ ทั้งสองถุงอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องทุกอย่างที่เราหั่นลงไปเลยนะคะไม่ยากใช่ไหมล่ะ แล้วก็คนเลยนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันแค่นั้นเองโคตรละง่าย ในระหว่างนี้นะคะพอคนสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะดูในสภาพอาจจะไม่น่าดูนะพี่ปูก็จะเอาไปอบไมโครเวฟให้มันสุกสักนิดนึงนะคะใครจะ test โดยการต้มมันก็จะจืดลงไปถูกไหมคะพี่ปูก็จะไปอบให้มันสุกแล้วก็ชิมรสชาตินะคะเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกนะคะแถมไปเอาสูตรที่ไม่ใช่สูตรปลาด้วยนะคะมาดูว่าใส่อะไรบ้างในเมื่อวัตถุดิบต่างกันนะนะคะแล้วจะทำให้ออกมาเหมือนกันได้อย่างไรล่ะคะก็ต้องดัดแปลงนะคะมาอีกหนึ่งอย่างนะคะวัตถุดิบสำคัญคือฟองเต้าหู้นะคะเอ่อตอนก่อนพี่ปูเคยทำไปแล้วด้วยความอยากนะอยากสูตรอุปกรณ์ไม่ครบก็ใช้ฟองเต้าหู้ที่เขาใช้ต้มจืดนะคะมาแช่น้ำตะปุตะปะน่าเกลียดชะมัดเลยคนนี้ไปเจอนะคะเจอร้านที่เขาขายอันนี้โดยเฉพาะอุ้ยถูกใจชะมัดเลยนะคะนี่นะคะ ออนไลน์ก็มีนะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ปูก็จะห่อแล้วนะคะพี่ปูก็ตัดเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะในระหว่างที่เราห่อเนี่ยนะคะเจ้าของร้านใจดีนะคะบอกมาว่ากรุณาอย่าวางไว้เฉยๆนะคะมันจะแห้งและแข็งนะคะเพราะฉะนั้นใช้ผ้าชุบน้ำนะคะปิดในส่วนที่เหลือไว้นะคะค่อยๆทำไปนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมมาแล้วนะคะที่แอบอบเวฟนะคะแล้วก็จะชิมรสชาตินะคะ หลังจากลองรสชาติแล้วโอเคนะพี่ปูว่าอ่อนหวานนิดหน่อยเดี๋ยวพี่ปูจะเติมน้ำตาลทรายไปอีกสักครึ่งช้อนแล้วคนให้เข้ากันนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ น้ำมันหอยอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ภูเขาทองฝาเขียวอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้แหลมค่ะแหลมค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพร้อมที่เราจะห่อแล้วนะคะ พี่ปูคุมไว้แล้วนะคะในส่วนนั้นแล้วก็ส่วนนี้นะคะเนื่องจากมามันเป็นแผ่นกลมใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นมีส่วนที่เหลือซึ่งพี่ปูจะไม่ไปทำเอ่อให้มันเล็กกว่านี้แล้วพี่ปูชอบฟองเต้าหู้เยอะๆนะพี่ปูก็จะพับแบบนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ก็ห่อให้มันกลมๆเนี่ยนะคะเป็นแท่งๆเนี่ยมันจะไปยากอะไรล่ะคะ แอบเอาเสื่อซูชิมาเลยนะคะม้วนเข้าไปค่ะม้วนเข้าไปนะคะ เอ่อได้สำหรับมัดนะคะถ้าไปซื้อนะคะ มันก็คงจะเหลือใช้นะคะเราจะไปลักได้เย็บผ้าแม่มามัดซะหน่อยนะคะให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ มัดจุกก่อนเลยนะคะมัดจุกนะคะปลายใดปลายหนึ่งนะคะ หน้าตาเริ่มดีแล้วใช่ไหมล่ะ จริงๆถ้าไม่เกรงใจให้มันเป็นจ้อนะพี่ปูทำแบบไม่มัดละเพราะว่ากินเองนะคะก็ห่อเป็นแท่งแบบนั้นเลยนะคะแน่นๆแล้วก็นึ่งไว้แค่นั้นเองลูกพี่ปูชอบอาหารประเภทนี้นะคะ อันนี้ต้องทำเองเพราะว่าเป็นจ้อสุขภาพนะคะจ้อสุขภาพนะคะ ก็ทำให้ลูกเท่าๆกันแค่นั้น อย่าดูนานนะคะมันจะเบื่อนะคะมันจะเบื่อนะคะคงไม่ยากเกินไปนะคะก็ห่อเพลินๆไปแบบนี้แหละนะคะพี่ปูก็ทำแบบนี้แหละนะคะไม่ได้ทำอะไรพิสดารนะคะ ก็เลี้ยงไว้นะคะในระหว่างที่รออันอื่นก็ปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยวจะแห้งนะคะแค่นั้นเองพี่ปูอวดเลยละกันเต็มซึ้งแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะนึ่งแล้วนะคะพี่ปูก็ได้สี่แท่งใหญ่ๆนะคะเอาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใช้ได้หรือยัง พองสักขนาดนี้นะคะไปดูใกล้ๆกันดีกว่านี่เลยนะคะท่านผู้ชมแค่นี้พี่ปูก็มีจ้อปลานะคะแบบเพื่อสุขภาพไว้รับประทานและลูกพี่ปูหิวก็แค่หั่นทอดแค่นั้นเองพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ